พระเจ้าตรัสว่าบรรดาผู้มีความรู้ในทางโลกจงฟังเถิด ความรู้ของเจ้าทำให้เจ้ากลายเป็นคนเขลา แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสแก่ทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูไว้เพื่อฟัง จงมองดูพระเมษโปดกผู้ทรงรับเอาบาปทั้งสิ้นของโลกไป พระองค์คือราชสีห์พระพักตร์ของพระองค์ดั่งสายฟ้า และฝีพระบาทของพระองค์ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน พระองค์จะเสด็จมาบนเมฆาด้วยพระสิริอันยิ่งใหญ่ และนัยน์ตาทุกคู่จะเห็นพระองค์ และร่ำไห้พระองค์ได้ลบล้างบาปของผู้ที่รักพระองค์ พวกเขาจะถูกรวบรวมขึ้นไป ส่วนผู้ที่ปฏิเสธของประทานนั้น จะถูกพิพากษาตามสิ่งที่เขาได้กระทำไว้ทั้งหมด วิบัติแก่ผู้ที่กบฏและกำหมัดชูใส่พระองค์ผู้ทรงสร้างเขา และมอบความรักและความรอดแก่เขา เพราะความกริ้วของพระบิดาได้ถูกจุดขึ้นแล้ว และจะถูกเทออก การลงโทษของพระองค์ต่อคนชั่วนั้นจะมาอย่างรวดเร็ว แม้กระนั้นก็ตามทุกจิตวิญญาณที่ถ่อมตนและร้องเรียกพระนามของพระองค์ พระนามเดียวที่ทรงมอบไว้ใต้ฟ้าสวรรค์ซึ่งมนุษย์จะต้องใช้เพื่อรับความรอด จะได้รับความรอด ความรอดของพวกเขานั้นแน่นอนแล้ว แต่ความลำบากของพวกเขายังไม่สิ้นสุด เพราะพวกเขาได้ปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเนิ่นนาน ดังนั้นพวกเขาจะต้องอยู่ในโลกต่อไป จนกว่างานทั้งสิ้น กิจอันยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะสำเร็จ จงอย่าเศร้าใจ ผู้ช่วยจะอยู่กับเขา บัดนี้จงมาและดูและฟังและเข้าใจเถิด โอ้บรรดาบุรุษและสตรีผู้เฉลียวฉลาด และเปี่ยมความรู้ในทางโลก ความรู้ของเจ้าได้ทำให้เจ้ากลายเป็นคนเขลา เจ้าได้กลายเป็นวิญญาณที่ต่ำต้อย และน่าสมเพชที่สุดในพระราชสำนักของกษัตริย์ เจ้าเป็นผู้ยากจน ตาบอด หูหนวก และเปลือยเปล่า ความหยิ่งผยองของเจ้าได้ยกเจ้าให้เป็นกษัตริย์และเจ้านายของตนเอง จงละทิ้งความหยิ่งผยองของเจ้า และเป็นเหมือนขอทานเถิด เพราะในความขัดสนอันรุนแรงของเขา เขาย่อมร้องขอความช่วยเหลือ และวิงวอนทุกคนที่ผ่านไปมาเพื่อขออาหาร และเงิน เพื่อเขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่ออีกเพียงวันเดียว ดังนั้นเราจึงถามเจ้าโอ้ชนรุ่นที่หยิ่งผยอง เหตุใดคนต่างศาสนาจึงโกรธเกรี้ยวและชูหมัดต่อสวรรค์ โอที่รักของเราผู้หลงหายและป่วยไข้ เจ้าไม่จำเป็นต้องขอทาน แต่จงเป็นเหมือนขอทานเถิด จงละทิ้งทุกสิ่งที่ผูกมัดเจ้าไว้กับโลกนี้ และขอความช่วยเหลือเถิด แล้วผู้ช่วยจะมาถึงกับพระองค์นั้นมีมานาจากสวรรค์สำหรับเลี้ยงดูเจ้าและมีเสื้อคลุมใหม่สีขาวไว้ให้เจ้าสวม เพื่อปกป้องเจ้าจากพายุร้าย สิ่งที่เรานำมาให้นั้นมิใช่เพียงเพื่อให้เจ้ารอดอยู่ได้อีกวันหนึ่งเท่านั้น แต่เพื่อวันหนึ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะว่าขอทานนั้นมีใจเร่งด่วน เพราะเขารู้ดีว่าเขากำลังขัดสนอย่างยิ่งและยังไม่เข้าใจว่าอาณาจักรของเรานั้นจะถูกมอบให้แก่เจ้า เจ้าบอกว่าเจ้าไม่ต้องการอะไรเลย แต่เรากล่าวแก่เจ้าด้วยเสียงอันดังว่าวิบัติ เจ้ายืนอยู่ด้วยเท้าทั้งสองข้างที่จมอยู่ในหลุมศพแล้ว ตาบอดเพราะความหยิ่งผยอง จงเอื้อมมือของเจ้าออกไปและสัมผัสแผ่นหินหลุมศพที่มีชื่อของเจ้าและกิจการทั้งสิ้นที่เจ้าทำเพื่อต่อต้าน พระเจ้าเขียนไว้ว่าบัดนี้จงมองลึกเข้าไปภายในใจของเจ้าไม่ใช่หรือ ที่ได้กลายสภาพเหมือนแผ่นหินหลุมนั้น เราเคยมอบหัวใจที่เหมือนของเราให้แก่เจ้า แต่เจ้ากลับปั้นแต่งมันเสียใหม่ให้เป็นไปตามรูปแบบของโลกและของผู้ชั่วร้ายและจากที่ภายในนี้เองเจ้าได้คิดและพ่นสิ่งเลวร้ายทั้งหลายออกมาจากปากของเจ้า ซึ่งทำให้เจ้ามีมลทินอยู่เสมอ บัดนี้จงหันกลับมาหาเราเจ้าทั้งหลายยังไม่ได้ถูกทอดทิ้ง พระผู้ไถ่ของเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จงหันแก้มของเจ้าออกจากโลกนี้ และจงเพ่งดูพระสิริของเรา เพราะในมือซ้ายของเราเราถือคทาเหล็ก เพื่อจะทุบแผ่นศิลาที่วางอยู่บนศีรษะของเจ้า แท้จริงแล้วเราจะทุบมันและบดมันให้เป็นผงอยู่ใต้เท้าของเรา และด้วยมือขวาของเราเราจะฉุดเจ้าขึ้นจากหลุมศพ และวางเท้าของเจ้าบนแผ่นดินที่ดี มาเถิดลูกของเรารับถ้วยนี้จากเรา แล้วดื่มให้เต็มที่ และเจ้าจะได้รับการรักษา จงมองดูคนชั่ว พวกเขาจะถูกปั้นแต่งเสียใหม่ และจะถูกเรียกว่าผู้ได้รับการไถ่ จากสถานที่ที่เป็นหินทั้งหลาย จะมีแม่น้ำแห่งชีวิตไหลออกมา หลุมศพจะถูกกลืนหายไป แผ่นศิลาทุกแผ่นจะถูกทำลายเป็นชิ้นๆเพราะพระวจนะของพระเจ้าได้มาแล้ว และตั้งแต่นี้เป็นต้นไปและตลอดไป จะมีเพียงพระวจนะของพระองค์เท่านั้น ที่จะถูกเขียนและกล่าวออกมา อาเมน